ลูก ชูชิ นี่ลูกไหม ชูชิ โอ้ ไปละ <laughs> ตกใจไปละชูชิ โอ้กล้วยกำลังสวยงามนะนี่ อีกหน่อยก็ออกลูกออก รวง ออกผลผลิต ที่ให้เจ้าปีชา ขุดหลุมปลูกไว้เมื่อครั้งก่อน หลุมละร้อยละร้อยนี่5 หลุมจ่ายไป500นะครับ ใช่น้อยๆนะ ตัง ให้เขาได้ทำงาน ให้ได้เงินได้งานครับ นี่มะละกอ เดี๋ยวเอาไปให้ ญาติพี่น้องได้กินได้ตำแล้วเด้อ ลูกนี่เกือบสุกแล้วนี่ แต่มีลานิดหนึ่ง ลาแข็งแต่เขาตายไปแล้ว ตายไปแล้ว ล้างๆก็กินได้ ให้ป้าสายได้ตำ ให้ป้าให้ลุงได้กินได้ตำเด้อ ส่วนต้นนั้นยังเล็กอยู่ บดมืดๆเหมือนจะมีฝนนะครับบ่ายนี้ครับ